สมิงพระ ประพันธ์โดย ร้อยหนาม บทที่ 3 ทางด้านจ่าสมเกียรติและพวก คนทั้งสามกระชับปืน M16 ส่ายกราดปลายกระบอกปืนไปทั่วบริเวณอย่างระแวดระวัง โดยกำกระบอกไฟฉายแนบไว้กับกระบอกปืนตามยุทธวิธีที่ได้ฝึกฝนมา แสงสว่างจากลำไฟฉายสาดกราดออกไปรอบบริเวณ จากกระบอกไฟฉายทั้งสามกระบอกขับไล่ความมืดทะมึนในพงไพรไปได้เป็นระยะ จ่าสมเกียรติและจ่าเข้มช่วยกันพิจารณาร่องรอยเลือดของหมู่อ่ำที่หยาดหยดไปเป็นระยะตามพื้นดินและกิ่งไม้พงหญ้า อีกทั้งรอยวิ่งแหวกพงหญ้าของตามขนาดตัวที่ใหญ่โตของไอ้เสือโคร่งมหึมายังปรากฏค่อนข้างเด่นชัด จึงติดตามไปได้โดยไม่พลัดหลงคลาดเคลื่อน ในขณะที่จ่าสมเกียรติที่อยู่ทางด้านหน้ากำลังก้มๆเงยๆสำรวจดูรอยเลือดที่หยดอยู่บนพื้นหญ้าอยู่นั้นจ่าเข้มที่อยู่ทางด้านหลังของจ่าสมเกียรติจึงเพ่งมองไปที่พื้นหญ้าที่เปรอะเต็มไปด้วยคราบเลือดหย่อมใหญ่ อีกทั้งยังมีเศษชิ้นเนื้อสดๆตกอยู่บนพื้นเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ 2-3 ชิ้นจ่าสมเกียรติกับจ่าเข้มที่ย่อร่างนั่งลงชันเข่าเพื่อพิจารณาร่องรอยกันอย่างละเอียดอยู่นั้นหมู่ชนที่ยืนอยู่รั้งท้ายสุดจึงต้องคอยส่ายปลายกระบอกปืนไปรอบบริเวณเพื่อระวังคุ้มครองความปลอดภัยต่อสองจ่าที่กำลังช่วยกันพิจารณาร่องรอยและทิศทางการหลบหนีของเสือโคร่งทมิฬกันอย่างคร่ำเคร่ง แต่พลันนั้นลำไฟฉายในมือของหมู่ชนที่กำลังกราดส่องไปในความมืดทะมึนรอบกายแสงไฟพลันสาดไปกระทบกับความผิดปกติบางอย่างที่ถูกพงหญ้าหนาที่ใต้ต้นตะเคียนขนาดใหญ่บดบังเอาไว้อย่างแนบเนียน แต่เมื่อแสงไฟฉายส่องไปกระทบร่างนั้นพลันขยับเขยื้อนไหวเล็กน้อยแต่ก็เป็นพิรุธให้หมู่ชนจับสังเกตได้ด้วยสายตาที่หวาดระแวงและระแวดระวังภัยร่างที่เคลื่อนไหวอยู่หลังพงหญ้าหนานั้นมีสีสันเป็นสีเหลืองคาดดำแต่ทว่าซีดจางอีกทั้งในเวลานั้นสายลมพลันโชยพัดมาอย่างกระทันหันหอบเอากลิ่นเหม็นสาบสางสะอิดสะเอียนและกลิ่นคาวเลือดรุนแรงลอยมาปะทะนาสิกอย่างฉุนเฉียวจนเขาต้องกั้นลมหายใจตามสัญชาตญาณแต่เมื่อเห็นร่างที่ถูกพงหญ้าบดบังขยับเขยื้อนไหวอีกครั้งเขาถึงกับอุทานออกมาอย่างแตกตื่นตระหนกเสือเสือโคร่งระวัง หมู่ชนแผดเสียงร้องเตือนออกมาอย่างตระหนกตกใจได้เพียงประโยคเดียวเสือโคร่งที่แฝงกายซ่อนเร้นอยู่ในพงหญ้าผันพุ่งร่างกระโจนลอยตัวสูงพร้อมส่งเสียงคำรามออกมาดังลั่นสนั่นไพรร่างใหญ่ของมันที่อยู่ห่างจากร่างของจ่าสมเกียรติและจ่าเข้มราว 3-4 วาพลันกระโจนเข้ามาหาสองจ่าที่กำลังนั่งชันเข่าอยู่ที่พื้นอย่างรวดเร็ว เสียงปืน M16 ในมือของหมู่ชนกระดิกลั่นไกออกไปอย่างอัตโนมัติชุดใหญ่ร่างที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศของไอ้ลายทะมึนพลันสะท้านเฮือกแผ่เสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดผงะถดถอยลอยออกไปทางด้านข้างเพราะถูกหัวกระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรกระแทกเข้าอย่างจังทุกนัดร่างใหญ่ของมันกระเด็นเบี่ยงออกไปทางด้านข้างและร่วงลงตกลงไปกระแทกอยู่ที่พื้นแต่มันก็ผุดลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วจึงกระโจนร่างหายไปในความมืดของพงไพรอย่างรวดเร็ว จ่าสมเกียรติและจ่าเข้มที่ได้ยินเสียงร้องกัมปนาทของพยัคฆ์เจ้าป่าแผดคำรามอีกทั้งยังได้ยินเสียงร้องเตือนจากหมู่ชนเขาทั้งสองจึงพุ่งร่างม้วนตัวหลบเลี่ยงออกไปทางด้านข้างอย่างทุลักทุเลเมื่อตั้งหลักได้จึงพลิกร่างม้วนตัวขึ้นมานั่งตวัดปลายกระบอกปืนเล็งไปที่ร่างใหญ่ของพยัคฆ์ร้ายเจ้าป่าที่ลอบกัดแต่ร่างใหญ่ของมันก็กระโจนหายสาบสูญไปแล้วอย่างรวดเร็ว เกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะที่หมู่ชนตาไวเห็นมันเสียก่อนมาอย่างนั้นน่ะเสร็จมันแน่ๆจ่าเข้มโพล่งออกมาเมื่อเห็นว่าไอ้ลายเจ้าป่าเผ่นนี้หายไปแล้วจ่าสมเกียรติก็ผุดลุกขึ้นมายืนเช่นกันแต่สายตาและปลายกระบอกปืนยังคงส่ายไปตามทิศทาง ที่เสือโคร่งมหึมากระโจนหายไปอย่างไม่ไว้วางใจ แต่หมู่ชนที่มีสีหน้าหวาดระแวงและยังตื่นเต้นระทึกต่อเหตุการณ์คับขันเมื่อครู่เขาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้จ่าเข้มและจ่าสมเกียรติส่งเสียงแหบพร่ากล่าวออกมาว่า จ่า ผมคิดว่าได้กลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงโชยมานะครับ ไม่แน่ใจว่าบางทีหมู่อ่ำอาจจะยังอยู่ในบริเวณนี้ก็เป็นไปได้นะครับสองจ่าเหลียวหน้ามามองหมู่ชนอย่างประหลาดใจแวบหนึ่ง เมื่อคลายผ่อนความระทึกขวัญ จากการถูกจู่โจมอย่างกระทันหันของเสือโคร่งมหากาฬและถูกกระตุ้นเตือนจากหมู่ชนประสาทสัมผัสจึงเริ่มทำงานอย่างเป็นปกตินาสิกเริ่มสูดได้กลิ่นคาวเลือดลอยมากระทบจมูกอย่างรุนแรง ทางด้านนั้น จ่าเข้มชี้ปลายกระบอกปืนไปตามทิศทางที่ตนสงสัยเพราะได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาจากทางด้านนั้นซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ไอ้เสือร้ายมันพุ่งกระโจนร่างออกมาเมื่อครู่นั่นเอง หมู่ชนพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยจ่าสมเกียรติจึงออกคำสั่งให้จ่าเข้มเข้าไปตรวจดูโดยที่ตนและหมู่ชนคอยคุ้มกันให้อย่างระมัดระวังจ่าเข้มค่อยๆสาวเท้าเข้าไปที่พงหญ้าบริเวณโคนต้นตะเคียนอย่างระแวดระวัง กระบอกไฟฉายที่แนบประกบอยู่กับตัวปืนส่องแสงสว่างเป็นลำกว้าง พุ่งเข้าไปที่พงหญ้าที่หมายตาเอาไว้เขาใช้ทั้งปลายกระบอกปืนและเท้ายื่นไปเขี่ยพงหญ้าให้เปิดเป็นทางเพื่อสำรวจให้ชัดเจนแต่เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในพงหญ้าหนาที่ปกคลุมเขาถึงกับแหกปากร้องอุทานออกมาอย่างตระหนกตกใจ เฮ้ยจ่าสมเกียรติมาดูทางนี้เร็ว จ่าสมเกียรติและหมู่ชนใจหายวาบอดคิดไปในทางเลวร้ายไม่ได้แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูให้เห็นชัดกับตาจึงหันไปสั่งการต่อหมู่ชนว่าหมู่อยู่ตรงนี้นะคอยคุ้มกันให้ผมกระจ่าเข้มด้วยกล่าวจบจึงค่อยๆสาวเท้าเดินเข้าไปที่โคนต้นตะเคียนใหญ่ตรงตำแหน่งที่จ่าเข้มยืนอยู่ก่อนแล้วเมื่อไปถึง ไฟฉายในมือของตนจึงส่องไปที่ตำแหน่งเดียวกันกับลำไฟฉายของจ่าเข้มที่ส่องไปอยู่ก่อนหน้าแล้วแสงจากกระบอกไฟฉายทั้งสองลำเพิ่มความสว่างเป็นทับทวีจับเข้ากับภาพทางเบื้องหน้าที่อยู่บนพื้นหญ้าหนาอย่างชัดเจน หมู่อำโธ่ ไม่น่าเลยจ่าสมเกียรติพึมพำออกมาอย่างสลดใจที่เห็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตนกลายเป็นซากศพที่น่าสมเพชเวทนาโดยที่คนทั้งหมดไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้เลยสภาพศพของหมู่อำที่นอนตายอย่างน่าสังเวชในตาข้างขวาของเขาเบิกโพลงอย่างเจ็บปวดทรมานก่อนสิ้นชีวิตที่หางตามีเลือดไหลซึมออกมาส่วนตาข้างซ้ายถูกกัดแทะจนในตาหลุดหายไปมองเห็นเป็นโพรงกว้างเลือดสดๆสีแดงฉานไหลทะลักออกมาอย่างน่าสะอิดสะเอียนที่ลำคอถูกกัดกระชากจนเนื้อหายเป็นก้อนใหญ่จนมองเห็นกระดูกต้นคอที่เต็มไปด้วยเลือดที่แผ่นอกมีร่องรอยถูกกรงเล็บตะปบ 4-5 สายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ จนเนื้อหลุดหายแหว่งวิ่นที่ท้องถูกกัดกระชากเป็นบาดแผลเปิดกว้างลำไส้และอวัยวะภายในถูกลากออกมากัดแทะจนกองอยู่ข้างซากศพ แขนข้างซ้ายถูกกัดจนเนื้อหายเป็นบางส่วนแขนข้างขวาขาดเสมอศอกเพราะถูกกัดกระชากขาทั้งสองข้างแม้จะยังไม่ขาดหลุดออกจากร่างแต่ก็ถูกกัดแทะจนเป็นบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งนับเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่สะทกสะท้านใจอย่างยิ่งยวด ไอ้เสือระยำกูจะตามไล่ล่ามึงให้ได้กูจะเอาเลือดของมึงมาเซ่นสังเวยให้กับคนของกู จ่าสมเกียรติคำรามลั่นออกมาอย่างแค้นเคืองจ่าเข้มที่ยังส่องไฟฉายไปที่ซากศพของหมู่อำเขาเหลียวหน้าไปทางจ่าสมเกียรติหัวหน้าชุดปฏิบัติการพร้อมเอ่ยสอบถามออกมาอย่างขอความเห็นว่า จะทำยังไงกับศพของหมู่อ่ำดีจ่าเกียรติจะช่วยกันนำกลับไปยังที่พักของพวกเราก่อนไหมส่วนเรื่องของไอเสือฆาตกรตัวนั้นจะทำยังไงต่อไปจะตามล่าตัวมันในตอนนี้เลยไหม จ่าสมเกียรติขบกรามกัดฟันแน่นอย่างแค้นเคืองเขาระบายลมหายใจออกมาอย่างขัดเคืองแล้วจึงกล่าวออกมาว่า ตอนเนี้ยไม่รู้ไอ้เสือตนนั้นมันหนีหายไปไหนเสียแล้วหากจะติดตามไล่ตัวมันไปตอนนี้เกรงว่าจะเป็นเรื่องยากเย็นอยู่ไม่น้อยอีกอย่างในเวลาที่มืดมิดอย่างเนี้ยเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้พวกเราช่วยกันนำศพของหมู่อ่ำกลับที่พักกันก่อนดีกว่า เมื่อพบกับศพของหมู่อ่ำผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วสติและความหนักแน่นเยือกเย็นของจ่าสมเกียรติจึงเริ่มกลับคืนมาอีกครั้งไม่มุทะลุบุ่มบามเหมือนตอนก่อนที่จะออกจากที่พัก เพื่อติดตามมาช่วยเหลือคนเช่นเมื่อครู่อีกเขาใคร่ครวญอยู่ด้วยเหตุผลและความปลอดภัยของคนทั้งหมดแล้วจึงไม่ต้องการที่จะเสี่ยงอันตรายอย่างวู่วาม จึงจำเป็นที่จะต้องกลับไปร่วมมือหารือกันอีกครั้งให้ถี่ถ้วนเสียก่อน ทันใดนั้นทางพงไพรทางด้านข้างของหมู่ชนบังเกิดเสียงเหยียบย่ำดังแว่วแผ่วร่องลอยมากระทบโสตหมู่ชนรีบหันควับกลับไปมองทันควันพร้อมทั้งปลายกระบอกปืนและลำไฟฉายที่สาดจ้องไปในเวลาเดียวกัน อย่ายิงหมู่ชนนี่ผมเองหมู่ไทยกับผ่านแมนเสียงของหมู่ไทยรีบลนลานกล่าวออกมาเพราะกริ่งเกรงความเข้าใจผิดแสงสว่างจากลำไฟฉายสาดไปกระทบกับร่างของหมู่ไทยและผ่านแม้นที่เดินเข้ามาอย่างระมัดระวังเขาจึงคลายใจลงค่อยๆลดปลายกระบอกปืนลงพื้นพร้อมแค่นเสียงถามออกมาอย่างเคลือบแคลงว่า หมู่ไทยเองเหรอแล้วนายมาได้ยังไงกันจ่าสมเกียรติสั่งให้นายคุมตัวพานแม้นเอาไว้ยังที่พักไม่ใช่เหรอ ใช่ครับแต่เมื่อครู่ผมได้ยินเสียงเสือคำรามและได้ยินเสียงปืนยิงขึ้นชุดใหญ่ผมเป็นห่วงคนทั้งหมดครับจึงชักชวนให้พานแม้นเดินตามเสียงปืนมาสมทบเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับทุกคนหมู่ไทยกล่าวอธิบายออกมาเมื่อเดินเข้ามาใกล้หมู่ชนแต่น้ำเสียงที่แข็งกร้าวดุดันของจ่าสมเกียรติก็โพล่งออกมาทันควันอย่างไม่พอใจว่าไม่มีใครได้รับอันตรายหรอกหมู่ไทยแต่คนที่จะเดือดร้อนก็คือนายต่างหากล่ะ ผมมาสั่งให้คุมตัวพานแมนให้อยู่ในที่พักไม่ใช่เหรอแล้วทำไมขัดคำสั่งของผมหรือว่าคำสั่งของผู้บังคับหมู่อย่างผมเนี่ยมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เสียแล้วอย่าลืมนะผมสามารถลงโทษสั่งขังหมู่ได้ในโทษฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาหมู่ไทยถึงกับใบหน้าถอดสีทันควันเมื่อถูกตำหนิซึ่งหน้าเขาตะกุกตะกักแต่ก็พูดไม่ออกจ่าเข้มจึงกล่าวออกมาเบาๆกับจ่าสมเกียรติว่า เอาหน้าจ่าเกียรติที่หมู่ไทยมันออกมาติดตามพวกเราก็เพราะมันเป็นห่วงพวกเรานั่นแหละอย่าไปถือโทษถือสามันเลยวะ แต่จ่าสมเกียรติแค่นเสียงออกมาอย่างไม่พอใจว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะจ่าเข้มการขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเป็นความผิดที่ร้ายแรงหากไม่เชื่อฟังคำสั่งต่อไปผมจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาได้ยังไง จะมีใครเชื่อฟังคำสั่งของผมอีกแต่จ่าเข้มก็ยังเกลี้ยกล่อมออกมาอย่างเยือกเย็นเพื่อต้องการคลี่คลายสถานการณ์อีกว่าเอาน่าจ่าเข้มถึงยังไงตอนนี้พวกเราก็ยังปลอดภัยกันดีอยู่และอีกอย่างที่หมู่ไทยมันจะละเมิดคำสั่ง นั่นก็เป็นเพราะว่ามันห่วงในความปลอดภัยของพวกเรา มันเป็นเจตนาดีทั้งนั้นละเว้นมันสักครั้งเถอะน่าจ้า จ่าสมเกียรตินั่งนิ่งงันไปชั่วครู่จึงแค่นเสียงกล่าวออกมาอย่างคาดโทษว่า ก็ได้ครั้งเนี้ยผมจะไม่เอาผิดนายนะหมู่ไทยแต่หากนายขัดคำสั่งผมอีกครั้งเดียวผมฟันไม่เลี้ยงแน่ หมู่ไทยรีบตอบรับออกมาอย่างโล่งใจจากนั้นจ่าสมเกียรติจึงเหลียวหน้าไปมองพลานแม้นที่ยืนอยู่ทางด้านข้างของหมู่ไทยโดยใบหน้าที่เรียบเฉยคล้ายสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตน แล้วแกมากับหมู่ไทยได้ยังไงไอ้พรานตาขาว ไหนบอกว่าไม่ต้องการที่จะออกมาจากที่พักในเวลากลางคืนไม่ใช่หรอมีอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ดูซะให้เต็มตา ว่าที่เนี่ยพวกกูมีใครได้รับอันตรายอะไรกันไหมตาขาวไม่เข้าเรื่องไม่รู้เป็นพรานป่าได้ยังไงจ่าสมเกียรติค่อนขอดดูแคลนอย่างตรงไปตรงมาทำให้จ่าเข้มหมู่ชนและหมู่ไทยต่างหน้าเสียไปตามๆกันต่อคำสบประมาทของจ่าเกียรติหัวหน้าทีมที่กล่าวแดกดันออกมาซึ่งหน้าแต่พรานแม้นยังมีสีหน้าราบเรียบดุจเดิมคล้ายไม่ถือสาต่อถ้อยคำสบประมาทของจ่าทหารแม้แต่น้อย เขาแค่นยิ้มออกมาที่มุมปากแล้วจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวปะปนมาแม้แต่น้อย นั่นน่ะเป็นเพราะว่าพวกของนายทหารโชคดีต่างหากล่ะครับ แต่หากนายทหารเห็นว่าผมไม่มีประโยชน์ที่จะเป็นพานนำทางเสร็จแล้วผมก็ขอถอนตัวครับพรุ่งนี้ผมจะกลับออกจากป่าในทันทีกลุ่มทหารทั้งหมดจ้องหน้าพรานแม้นอย่างตะลึงงันแต่จ่าสมเกียรติกระชากเสียงห้วนออกมาอย่างดุดันว่า ไม่ได้กูให้มึงถอนตัวไม่ได้พรุ่งนี้เช้ามึงต้องพาพวกกูแกะรอยติดตามไอ้เสือระยำนั้นให้ได้ กูต้องการที่จะฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้กับคนของกู และครั้งเนี้ยหากมึงยังคิดขัดขืนเล่นตัวอีกกูยิงมึงทิ้งแล้วฝังมึงเอาไว้ในป่านี้แน่นอน จ่าเข้มหมู่ชนหมู่ไทยต่างตกตะลึงต่อพฤติกรรมที่ดุดันของจ่าหัวหน้าทีมที่ดุร้ายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจากนั้นจึงชำเลืองมองไปที่ร่างของพานแม้นที่ยืนสงบนิ่งอย่างเยือกเย็นไม่สะดุ้งสะเทือนต่อถ้อยคำข่มขู่แม้แต่น้อยแต่ก็ตอบรับคำออกมาเมื่อจ่าสมเกียรติกระชากเสียงเน้นคำสำทับออกมาอีกครั้ง เข้าใจที่กูพูดไหมไอ้พานตาขาว ครับเข้าใจ พรานแม้นตอบรับออกเสียงราบเรียบแผ่วเบาจ่าสมเกียรติยิ้มอย่างพึงพอใจที่สามารถกำราบพรานแม้นที่กล้าขัดคำสั่งของเขาได้เมื่อครู่ ตอนก่อนที่จะออกมาจากที่พักเมื่อคิดว่าสยบพรานแม้นลงได้แล้วจึงออกคำสั่งต่อไปว่า ดีถ้าอย่างนั้นนะมึงกับหมู่ไทยไปช่วยกันพาศพของหมู่อ่ำกลับไปที่พัก ตอนนี้เลยนะพอรุ่งเช้าพวกเราจะเริ่มติดตามไอ้เสือนรกตัวนั้นกันทันทีหมู่ไทยและพรานแม้นจึงต้องปฏิบัติตามคำสั่งของจ่าสมเกียรติอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงช่วยกันไปตัดไม้ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงที่มีทำเป็นเปลฉุกเฉินและหามศพของหมู่อ่ำที่ถูกเสือฆ่าตายอย่างน่าอเนจอนาถกลับที่พักซึ่งเมื่อไปถึงก็เป็นเวลาที่ใกล้ฟ้าสางแล้วจ่าสมเกียรติสั่งให้ใช้ผ้าใบผืนบางห่อศพของหมู่อ่ำเอาไว้อย่างแน่นหนาที่สุดจากนั้นจึงขุดฝังศพของหมู่อ่ำเอาไว้บนเนินดินนั่นเองโดยหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นและไล่ล่าฆ่าไอเสือโคร่งได้แล้ว จึงจะย้อนกลับมาขุดศพของหมู่อ่ำกันอีกครั้งเมื่อหมู่ไทยกับพลานแม้นจัดการกบฝังศพของหมู่อ่ำเรียบร้อยแล้วจึงเดินเข้ามาสมทบกับกลุ่มของจ่าสมเกียรติที่จัดการปรุงอาหารเช้ากันอย่างง่ายๆเสร็จสรรพพอดีจึงลงมือจัดการกับอาหารกันอย่างรวดเร็วซึ่งก็เป็นเวลาที่แสงสีทองเริ่มสาดแสงขึ้นทางทิศตะวันออกอย่างแช่มช้าเหล่านกกาวิหกพงไพรและเหล่าสรรพสัตว์ในป่าเริ่มออกหากินกันตามคันลองส่งเสียงร่ำร้องกันเซ็งแซ่ชุลมุนจ่าสมเกียรติจึงสั่งให้ทุกคนเก็บสัมภาระทั้งหมดทันทีเมื่อพร้อมสรรพจึงเรียกพรานแม้นให้เข้ามาเพื่อสอบถามถึงเส้นทางในทันที ไอ้พรานตาขาววันนี้มึงต้องนำทางพวกกูเพื่อออกแกะรอยไอ้เสือโคร่งตัวนั้นซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของวันนี้ส่วนเรื่องของการค้นหาร่องรอยของทีมลาดตระเวนชุดก่อนที่หายสาบสูญไปนั้นให้เป็นเรื่องของรองลงไปซึ่งก็ไม่แน่ว่าการที่เราติดตามร่องรอยของเสือโคร่งนั้นไประหว่างทางอาจจะพบกับร่องรอยบางอย่างของทีมลาดตระเวนที่หายตัวไปก็เป็นได้ อย่างที่ผมเคยได้บอกกับนายทหารไปแล้วครับว่าในป่าแห่งนี้มันเต็มไปด้วยอันตรายมากมายและการที่จะติดตามแกะรอยของเสือโคร่งกินคนก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตรายอย่างมากเพราะเสือมันมีนิสัยมากระแวงและก็เฉลียวฉลาด ยิ่งมันถูกทำร้ายไปเมื่อคืนมันย่อมต้องเจ็บแค้นอาฆาตระหว่างทางมันอาจจะคอยดักซุ่มเล่นงานพวกเราอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเพื่อความปลอดภัยผมขอปืนและกระสุนของผมคืนด้วยครับพรานแม้นกล่าวอธิบายออกมายืดยาวเพื่อขอปืนของตนคืนเพราะถูกยึดไปอีกครั้งเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางเนื่องจากจ่าสมเกียรติเกรงว่าเขาจะหลบหนีเพราะชำนาญป่าอยู่แล้วจึงยึดปืนของพรานแม้นไปอีกครั้งเพราะไม่ไว้วางใจนั่นเองแต่จ่าสมเกียรติแค่ยิ้มอย่างรู้ทันกระชากเสียงกลับไปว่ามึงไม่ต้องมาเจ้าเล่ห์เลยไอ้พรานตาขาวหากได้ปืนคืนไปมึงก็คงหาโอกาสหลบหนีไปแน่นอนอย่านึกนะว่ากูไม่รู้ทันความคิดของมึงถือแต่มีดเดินป่านั่นแหละดีแล้วจะได้เอาไว้คอยฟันกิ่งไม้เถาวัลย์ที่กีดขวางระหว่างทางส่วนเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงพวกกูมีกันอยู่หลายคนและมีปืนกันครบมือรับรองไม่ปล่อยให้มึงตายแน่นอน แต่ผมเป็นพรานนำทางนะครับไม่ใช่เฉลยนายทหารจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับพรานแม้นย้อนกลับไปอย่างขุ่นข้องใจแต่จ่าหัวหน้าทีมถลึงตามองอย่างขึงขังตอบกลับมาเสียงกร้าวว่าตอนเนี้ยกูเป็นหัวหน้าทีมและมีหน้าที่สั่งการทุกคนในนี้รวมทั้งมึงด้วยอย่าทำเป็นโยกโยต่อรองอยู่เลยกูสั่งยังไงก็ทำไปอย่างนั้นแหละไม่อย่างนั้นนะกูยิงกระบาลแยกไปได้แล้วเริ่มนำทางตอนนี้เลยทั้งจ่าเข้มและทุกคนต่างไม่เห็นด้วยกับการกระทำของจ่าสมเกียรติแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพรานแม้นได้เพราะอำนาจการสั่งการเด็ดขาดเป็นของจ่าสมเกียรติจึงได้แต่นิ่งเงียบสงบปากคำเอาไว้อย่างไม่พอใจพรานแม้นที่ในเวลานี้ก็มีเพียงมีดเดินป่าเท่านั้นที่อยู่ในมือเมื่อถูกบังคับจากคำสั่งของจ่าสมเกียรติเขาถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วงจากนั้นจึงหันร่างเดินลงไปจากเนินดินเพื่อมุ่งหน้าแกะรอยของไอ้เสือโคร่งฆาตกรไปอย่างจำใจพรานแม้นนำทางทุกคนตรงไปยังตำแหน่งที่พบซากศพของหมู่อ่ำเมื่อคืน ที่ซึ่งจ่าสมเกียรติจ่าเข้มและหมู่ชนปะทะกับไอ้เสือโคร่งมหากาฬนั่นเองเมื่อไปถึงเขาสำรวจรอบบริเวณอย่างละเอียดอีกครั้งจากนั้นจึงหันไปสอบถามข้อมูลจากคนที่สามที่เผชิญหน้ากับมันอย่างละเอียดซึ่งหมู่ชนก็บอกกล่าวเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทราบอย่างไม่มีปิดบัง เสือโคร่งตัวนั้นน่ะมันกระโจนออกมาจากพงหญ้าทางด้านนั้นแหละครับพรานแม้นตรงที่พบศพของหมู่อ่ำนั่นแหละแต่เมื่อถูกผมยิงปืนออกไปชุดใหญ่จนร่างของมันน่ะกระเด็นล่วงไปตกกระแทกพื้นทางด้านนั้นมันก็เผ่นหายไปในทันทีหลังจากที่มันลุกขึ้นมายืนได้อะครับ พรานแม้นเพ่งมองไปตามทิศทางที่หมู่ชนอธิบายออกมาอย่างพินิจพิจารณา จึงเห็นว่าทิศทางที่ไอเสือโคร่งมหากาฬวิ่งหายไปนั้นเป็นป่าที่รกทึบเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพงหญ้าหนาแน่นอีกทั้งเถาวัลย์ระโยงระยางนับเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคหากคิดจะบุกบั่นฝ่าเข้าไปคงต้องสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงอยู่ไม่น้อยอีกทั้งผืนป่ายังเอื้ออำนวยต่อการหลบซ่อนตัวของมันเพื่อลอบจู่โจมได้อย่างกระชั้นชิดนับว่าเป็นหนทางที่เสี่ยงอันตรายเป็นอย่างยิ่งพรานนำทางขมวดคิ้วครุ่นคิดอย่างเคร่งเครียดแล้วจึงหันไปบอกกล่าวอธิบายต่อสิ่งที่เขาใคร่ครวญอยู่ในใจออกไปแต่จ่าสมเกียรติกลับแย้งออกมาเสียงห้วนและไม่พอใจว่าในเมื่อไอเสือนรกตัวนั้นน่ะมันหายเข้าไปในทางนี้ไม่ว่าหนทางมันจะยากลำบากขนาดไหนก็ต้องติดตามตัวมันเข้าไปเพื่อล่าตัวมันให้ได้ไม่ต้องพิรี้พิไรมากความหรอกและอย่าทำเป็นตาขาวขลาดกลัวต่อหน้ากูอีกนำทางไปเดี๋ยวนี้ไอเสือตัวนั้นน่ะเมื่อคืนน่ะมันถูกหมู่ชนรัวกระสุนเข้าไปชุดใหญ่กูมั่นใจว่ามันจะต้องได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควรไม่แน่นะบางทีมันอาจจะบาดเจ็บล้มฟุบอยู่ที่ไหนสักแห่งเพราะบาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวและนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะตามปิดบัญชีกับมันไปกันได้แล้วพรานตาขาวอย่ามัวแต่ถ่วงเวลาอีกเลยลูกไม้ตื้นๆของพรานกระจอกอย่างมึงอะหลอกกูไม่ได้หรอกโว้ย พรานแม้นส่ายหน้าน้อยๆอย่างอับจนต่อความคิดคติของจ่าสมเกียรติแต่ก็ไม่สามารถขัดขืนต่อคำบงการของจ่าทหารได้จึงต้องนำทางทีมลาดตระเวนเดินทางต่อไปอย่างไม่เต็มใจ พรานแม้นนำทางทีมของทหารชุดปฏิบัติการเดินบุกเข้าไปในป่าทึบตามร่องรอยของเสือโคร่งเพชฌฆาตที่มุ่งหน้าหายเข้าไปในพงทึบผืนป่าที่ผ่านไปนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคกีดขวางที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ต้องใช้มีดเดินป่าฟาดฟันเปิดเป็นเส้นทางสายเล็กๆเพื่อให้สัญจรผ่านกันไปได้โดยทุลักทุเลจ่าสมเกียรติเดินประกบติดตามพรานแม้นอยู่ทางด้านหลังตลอดเวลาโดยมีจ่าเข้มที่สะพายปืนลูกซองของพรานแม้นเอาไว้ติดตามอย่างกระชั้นชิดถัดมาจึงเป็นหมู่ไทยและปิดท้ายด้วยหมู่ชนเดินทางกันมาร่วม2 ชั่วโมงยังไม่พ้นจากดงป่าทึบแต่ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยกันจนเหงื่อชุ่มโชกพลันนั้นสายลมอ่อนจางโชยแผ่วพิ้วพรานแม้นจึงกลับหยุดชะงักเมื่อได้กลิ่นสาบสางโชยมากระทบนาสิกอย่างฉุนเฉียวเขาหยุดนิ่งเพ่งสายตามองสำรวจฝ่าไปในพงหญ้าและต้นไม้ที่หนาทึบอย่างเฝ้าสังเกตและระแวดระวังจ่าสมเกียรติที่ติดตามอยู่ทางด้านหลังเมื่อเห็นร่างของพรานนำทางหยุดยั้งลงจึงกล่าวออกมาอย่างหงุดหงิดด้วยความเหน็ดเหนื่อยว่าหยุดทำไมวะรีบเดินต่อสิวะ กล่าวพลางจ่อปลายกระบอกปืน M16 กระแทกไปทางด้านหลังของพรานแม้นเพื่อกระตุ้นเตือนแต่พรานแม้นรีบยกมือขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณให้ทุกคนอยู่ในความเงียบโดยที่ไม่ได้หันหน้ามาแม้แต่น้อยสายตากวาดเพ่งมองหาความผิดปกติไปรอบบริเวณอย่างคร่ำเคร่ง กลิ่นสาบสางที่ฉุนเฉียวโชยมาทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นทิศตะวันตกเขาชำเลืองมองไปทางด้านนั้นเพื่อค้นหาร่องรอยของมันซึ่งมั่นใจว่ากลิ่นสาบที่ล่องลอยมาสัมผัสได้นั้นเป็นกลิ่นสาบของเสือที่มีกลิ่นเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ทางด้านทิศตะวันตกมีต้นไม้ใหญ่หนาทึบทั้งต้นตะเคียนยางเต็งประดู่ป่าและอีกหลากหลายรวมทั้งพงหญ้าหนาแน่นที่เหมาะต่อการอำพรางตัวได้อย่างแนบเนียนแต่เพียงชั่วครู่สายลมพันเปลี่ยนทิศอีกครั้งกลิ่นสาบสางที่โชยมาปะทะจมูกจึงค่อยๆจางหายไป มันซ่อนตัวอยู่ในละแวกนี้ครับพรานแม้นกล่าวออกมาอย่างเสียงแผ่วเบาราวกระซิบ แต่จ่าสมเกียรติและจ่าเข้มก็ได้ยินอย่างชัดเจนม่านตาพลันเบิกโพลงกว้างอย่างระทึกตื่นเต้นรีบส่ายปลายกระบอกปืนเพื่อค้นหาความผิดปกติอย่างระแวดระวังแต่ผืนป่าหนาแน่นรกทึบมองไปทางไหนก็คล้ายคลึงกันไปหมดไม่สามารถที่จะจับพิรุธได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนพรานแม้น จ่าเข้มส่งเสียงถามออกมาแผ่วเบาตึงเครียดซึ่งจากประโยคที่พรานแม้นกล่าวเตือนออกมานั้นย่อมเข้าใจกันเป็นอย่างดีว่าหมายถึงไอ้ตัวเสือโคร่งฆาตกรที่ฆ่าหมู่อ่ำตายไปเมื่อคืนนั่นเอง